รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ในรายการลุยสยามของเราได้เรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเชื่อของคนไทยมามากมาย ผ่านทั้งศิลปะ ประติมากรรม อาหารการกิน เครื่องแต่งกาย วันนี้รายการของเราจะพาครูเกรกไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทย ผ่านสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นจดหมายเหตุ บันทึกเรื่องราวของคนไทยไว้ทุกยุคทุกสมัย สิ่งนั้นก็คือ เพลงลูกทุ่งนั่นเองครับ กับตอนที่มีชื่อว่า เพลงลูกทุ่ง บันทึกสังคมไทย
พี่อยู่อีสานบ่เคยพบผ่านเมืองกรุงเห็นแต่ท้องทุ่งเห็นเขามุงบ้านได้ฟังพอมาเมือง
คุณผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่านครับได้เวลาเจนพบแล้ว คุณผู้ฟังที่เป็นแฟนประจำของรายการข้าวเกรียบเพลงเก่าครับเราก็กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับตั้งแต่เวลานี้แหละครับ สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงเป็นต้นไปอยู่กับเจน
เมืองหลวง
สถาบันวิชาไทยถึงแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลุยสยาม แล้ววันนี้ที่จะตั้งใจมาที่นี่นะครับ เพราะว่าผมเองอยากรู้ว่าดนตรีไทยจะมีกี่แบบนะครับ แล้ววันนี้ผมจะเน้นคำว่าลูกทุ่ง เอ๊ะเคยได้ยินเคยฟังมีเสน่ห์แน่นอนนะครับ แต่ผมเองอยากรู้ว่ามันมาจากไหนมีประวัติอะไรบ้างนะครับ อยากรู้ลึกรู้จริงนะครับ ถ้าชอบฟังเพลงเหมือนผมนะครับ ตามผมมาเลย เราจะพบกับอาจารย์เจนภพมาดูกันว่าเขามีความรู้ลึกแค่ไหนนะครับ ไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่อาจารย์เจนภพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วู้ฮู้
อืม
มาถูกนะครับ
โอ้
ชื่อเกรกนะครับ
เกรกอ๋อครับผม
ครับผม แต่วันนี้ผมตั้งใจว่าจะเรียนรู้ลูกทุ่ง
อือหือ เอางั้นเลยนะ
สอนให้ได้ไหมครับ
อยากนะ
อยากรู้
อยากรู้
ครับ
ได้เลย
โอ้โห ดีจังมาก
ได้เลยยินดีครับยินดีครับ
ครับ
ครับงั้นต้องไหว้ครูก่อนนะไม่ใช่
เอ้า ไม่ใช่ครูคนนี้
ไม่ใช่ครูคนนี้แต่ครูคนนี้
อ๋อ
คือศิลปินลูกทุ่งนักร้องลูกทุ่งทุกคนเนี่ยเขาจะมีครูของเขา
ครับ
สถาบันวิชาไทยของเจนภพก็มีครูครูใหญ่ของผมคือครูสุรพลสมบัติเจริญท่านนี้
อ๋อเราจะนับถือมาก
ถามถามถามว่าครูสุรพลสมบัติเจริญเป็นใคร
ครับ
สั้นๆง่ายๆคือราชาเพลงลูกทุ่งของประเทศไทยเปรียบเสมือนกับ
เอลวิส
ใช่เพราะเกรกเป็นอเมริกันชนใช่ไหม
ใช่
เอลวิส เพรสลีย์เป็น King of
of rock
of Rock นี่เป็น
ใช่ไหมครับ
King of Thai Country Music
อ่านั่นแหละแสดงว่ามีมีความรู้ด้วยนะครับลูกทุ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะพูดว่า
โอเค ใช่
country
ใช่ จะเรียกกันไม่เราไม่เรียก
country music
folk song เราเรียก
ใช่อันนั้นคนละแนวนะครับ
country music ความที่ท่านเป็นราชาเพลงลูกทุ่งฉะนั้น ท่านคือผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดของวงการเพลงลูกทุ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันเนี่ยนักเรียนใครต่อใครที่อยากจะร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยก็ต้องมากราบครูคนนี้
ครับ โอ้เป็นคนสำคัญมาก
เป็นคนสำคัญของวงการเพลงลูกทุ่ง ผมอยากให้เกรกดูข้างบนผมมีรูปภาพบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้คือ
อ๋อ
พระเอกหนังไทยครับชื่อมิตรชัยบัญชาเอ๊ะแล้วมิตรชัยบัญชามาเกี่ยวพันอะไรกับวงการเพลงมันจะเกี่ยวกันตรงไหน
ใช่มันมันเกี่ยวอะไรครับอาจารย์
มิตรชัยบัญชาคือพระเอกดาราทองพระราชทานคนแรกของเมืองไทยที่ แสดงนำในภาพยนตร์เรื่องมนรักลูกทุ่งซึ่งเป็นภาพยนตร์เพลงลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสร้างสถิติสูงสุดฉายนานที่สุดในประเทศไทยถึงหกเดือนเต็มๆโรงเดียว
หกเดือน
หกเดือนครึ่งปีฉายอยู่ครึ่งปีไม่ได้ออกไปไหนเลยคนแห่ไปดูกัน
โอ้ นานนาน
นานที่สุดเป็นสถิติที่ไม่มีใครลบได้และพอเขาแสดงเรื่องนี้เสร็จปั๊บวงการหนังไทยเปลี่ยนแปลงทันที
พระเอกมาผสมหนังกับเพลงลูกทุ่ง
อืม ใช่ ทำ ทำให้เพลงลูกทุ่งเข้าไปสู่ในจอหนังไทยไง
เรื่องราวที่มาของเพลงลูกทุ่งมีบันทึกในหนังสือของขุนวิจิตรมาตราเรื่องละครและเพลงไว้ว่า เพลงลูกทุ่งเป็นวงดนตรีแบบสากลที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่สองส่วนคำว่าลูกทุ่งอาจารย์จำนงรังสิกุลคิดประดิษฐ์คำขึ้นมาเพื่อใช้แยกลักษณะเพลงลูกทุ่งออกจากลูกกรุงให้ชัดเจนและมาเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายจากชื่อรายการเพลงทางโทรทัศน์ที่ชื่อรายการเพลงลูกทุ่งครับ
นิยามของคำว่าเพลงลูกทุ่งถ้าพูดในหลักวิชาการเนี่ยโอ้ยาวมากแล้วก็ไม่เข้าใจ
ครับ
<laughs> มันยาวเกิน
<laughs> มันยาวเหลือเกิน
พูดแบบเจนภพดีกว่า
ได้
เพลงลูกทุ่งคือลมหายใจของคนไทยทั้งแผ่นดินจบ
โอ้โหเป็นคำตอบสั้นเข้าใจง่ายนะครับ
เพลงลูกทุ่ง คือคำตอบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คนไทยคิด ทำหายใจออกมาเชื่ออย่างนั้นศรัทธาอย่างไหน นี่แหละคือเพลงลูกทุ่ง
ก็อยู่ในเนื้อเพลงในในการร้องทุกอย่าง
อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างของเพลงลูกทุ่ง
ถ้าอยากรู้คนไทยเป็นยังไงต้องฟังลูกเพลง
ครับ ฟังเพลงลูกทุ่งให้เข้าใจ
ลูกทุ่ง
แล้วจะรู้หมดเลย
ครับ
เพลงลูกทุ่งมันคือส่วนผสมของเพลงไทยเดิม
แบบดั้งเดิม
แบบดั้งเดิมร้องแบบเอื้อนเยอะๆยาวๆโอ้ ละนอ
โอ้โหเพราะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเพลงไทยเดิม
<laughs> ครับ อันนั้นแบบคลาสสิกไปเลยนะครับ
คลาสสิกไปเลย
ตั้งแต่แรกเป็นอย่างนั้น
เพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเพลงไทยเดิม
อ๋อ
ผสมกับเพลงพื้นบ้านพื้นเมืองภาคกลางก็มีเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวภาคเหนือก็เป็นเพลงซอภาคอีสานก็เป็นหมอลำ ภาคใต้ก็เป็นเพลงหนังตะลุงโนรา
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยถูกตัดตอนมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วมาผสมผสานกัน กลายเป็นเพลงลูกทุ่ง
อ๋อเข้าใจแล้วแต่ละที่มันไม่เหมือนกันแต่ลูกทุ่งมา
นึก ใช่ใช่ใช่
ผสมมาร่วมกันทุกอย่าง
ลูกทุ่งคือลูกทุ่งคือส่วนประกอบของของศิลปะการร้อง ของคนไทย
เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะล่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียว
ถามว่า เพลงลูกทุ่งเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่โดยประวัติศาสตร์เริ่มต้นเพลงแรก สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บิดาของวงการเพลงลูกทุ่งชื่อครูคำรณสัมบุญนานนท์
ครับ
เพลงลูกทุ่งเพลงแรกของเมืองไทย เป็นเพลงในจังหวะแบบรำวง ชื่อเพลงว่าเจ้าสาวชาวไร่
นั่นเป็นเพลงแรก
เพลงแรกเลยในประเทศไทย โอ้เจ้าสาวเอ๋ยเจ้าสาวชาวไร่ ไปไหนกันนอไว้ผมคันคอดูละออสำอางตาแล้วเสียงกลองตึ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 งคือรำวง
ครับ
เนี่ยเพลงแรกของประเทศไทย
เพลงลูกทุ่งเกิดมาจากดนตรีสามประเภทมาผสมผสานสำเนียงลีลาคำร้องทำนองและจังหวะแบบเป็นแบบแผนมีลักษณะเฉพาะอันประกอบไปด้วย หนึ่ง เพลงไทยเดิม เป็นเพลงที่มีการขับร้องด้วยวิธีการเอื้อนพร้อมด้วยการบรรเลงดนตรีไทยไปด้วยในขณะที่กำลังขับร้อง สอง เพลงพื้นบ้านเป็นเพลงของชาวบ้านที่จดจำสืบทอดกันมาแบบปากเปล่าใช้ร้องเล่นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงโดยใช้คำที่ง่ายๆเน้นเสียงสัมผัสและจังหวะการร้องเป็นสำคัญ สาม เพลงรำวงรำโทนเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งของชาวบ้านที่ร่วมกันร้องเล่นเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความสามัคคี คำว่ารำวงนั้นเดิมเรียกว่ารำโทนเพราะมีการใช้โทนเป็นเครื่องดนตรีตีประกอบจังหวะ ทั้งสามส่วนนี้มารวมกันบวกกับการบรรเลงดนตรีสากล จึงทำให้เกิดเป็นเพลงลูกทุ่งมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ลุยสยาม ลุยสยาม
เสน่ห์ของวิทยุกระจายเสียงอย่างหนึ่งก็คือทำให้ผู้ฟังเกิดจินตนาการตามเสียงที่ได้รับฟัง เพราะเสียงสามารถเข้าไปถึงได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาป่าเขาหรือแม้แต่ในเมือง การจัดรายการวิทยุก็เปรียบเสมือนการปรุงอาหารให้คนกินต้องมีศิลปะเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เพราะผู้ฟังมีหลายกลุ่มต่างเพศต่างวัยมีความชอบที่แตกต่างกันออกไปและตอนนี้ครูเกรกของเราก็พร้อมแล้วที่จะจัดรายการเพลงลูกทุ่งแบบออกอากาศสดๆด้วยประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตงานนี้พวกเราคงต้องช่วยเป็นกำลังใจให้ครูเกรกกันหน่อยละครับ
เอาละคุณผู้ชมนะครับ
นี่นี่นี่
เข้าในสถานีเรียบร้อย
ใช่ อันนี้คือสตูดิโอ เป็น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  radio station
ถูกต้อง
สถานีวิทยุ
แล้วมีอุปกรณ์มาพร้อมนะครับ
ครับก็เท่าที่เห็นอยู่นะ อันนี้เป็นวิทยุเล็กๆ แต่ว่าออกอากาศด้วยระบบ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex
คลื่นสั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คลื่นสั้นนะครับ สถานีอื่นๆเนี่ยจะมีแต่จอคอมพิวเตอร์เท่านั้นแล้วก็ใช้การเปิดเพลงจากคอมเป็นหลัก
ครับ กดกดแค่นั้น
แค่นั้นเองไม่ต้องสนใจอะไร
แต่ดูด้านล่างนะครับโอ
แต่สถานีผม้
เต็ม
มีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกอะไรนะ หลักฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์เพลงลูกทุ่งครบวงจร
ของจริง
ตั้งแต่แผ่นเล็กๆที่เรียกว่าแผ่นซิงเกิล
ครับ
ไปจนถึงแผ่นใหญ่ๆที่เรียกว่าแผ่น long play
อ๋อ
ผ่านจากยุคแผ่นมาถึงยุคเทปคาสเซ็ต
ผม
เทปคาสเซ็ตที่ทุกวันนี้มันหาไม่ได้แล้ว
<laughs> จำได้
แต่สถานีผมมีเต็ม
หายาก
และเปิดได้นะไม่ใช่มีตั้งโชว์ไปเฉยๆ
<laughs> ใช้ได้งานปกติ
เปิดได้ครับแล้วก็มาถึงยุค ซี ดี
อ่า
Compact Disc แต่บางครั้งบางครั้งบางคราวที่เราคล้ายๆเปิดสายหน้าไมค์
โอ้ ครับ
เดี๋ยววันนี้ในช่วงที่เกรกมานั่งอยู่ด้วยกัน ผมจะลองเปิดสายหน้าไมค์ดู
ได้ ถ้ามีอะไรเดี๋ยว
อันเนี้ยเราต้องทำเอง
ผมจะช่วยให้
ครับ ใครดงใครด่าอะไรก็รับผิดชอบด้วยนะ
ได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ได้โดนอะไรเนาะ
ไม่โดนอะไร
<laughs> ปลอดภัยอยู่ในห้องสตูดิโอ
ปลอดภัยแต่นี่คือ จะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าการจัดรายการแบบสดๆในขณะที่เรากำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยเรากำลังทำรายการสดๆและ on air สดๆเนี่ย
ใช่
มันจะเป็นยังไง
สนุกตื่นเต้นมากนะครับ
ครั้งแรกในชีวิตไหมเนี่ย
ครั้งแรกเลย
โอเคได้เลย
น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ย
ภาษาที่ใช้ในเพลงลูกทุ่งมีสองรูปแบบครับคือภาษามาตรฐานและภาษาชาวบ้าน ภาษามาตรฐานมักจะใช้กับเพลงลูกทุ่งที่กล่าวถึงเรื่องราวของนิทานชาดก นิทานเกี่ยวกับพุทธประวัติตลอดจนวรรณคดีของไทย ส่วนเพลงลูกทุ่งที่ใช้ภาษาชาวบ้านจะพรรณนาถึงธรรมชาติชีวิตอันสุขสงบในชนบทและความรักของหนุ่มสาว ซึ่งเพลงลูกทุ่งบางเพลงยังคงใช้คำร้องและคำศัพท์สำนวนสำเนียงที่เป็นของท้องถิ่นเช่นสำเนียงสุพรรณบุรีและสำเนียงถิ่นภาคต่างๆอย่างภาคเหนือภาคใต้และภาคอีสานอีกด้วยครับ
ที่ว งอยู่ตามท้องนา
อยู่กับเจนภพ อยู่กับความเป็นไทยอยู่กับเพลงลูกทุ่งขนานแท้ ยาวเหยียดกันไปจนถึงหกโมงเย็น หาฟังที่ไหนไม่ได้ครับกับบทเพลงที่เป็นต้นฉบับของจริง มีที่นี่ที่เดียวเพราะที่นี่คือสถานีวิทยุเสียงศิลปิน สถานีวิทยุเพื่อผดุงรักษาสมบัติวัฒนธรรมของชาติเบื้องหลังผมนี่โอ้โห มีทีมงานรายการลุยสยามทางช่อง ที เอ็น เอ็น นะครับ มากันเพียบเลย ที่สำคัญที่สุดมีพิธีกรสุดหล่อ หน้าตาน่ารักมากนะครับเป็นฝรั่งอเมริกันแต่ว่ามาอยู่เมืองไทยนานพอสมควรนะครับนานเท่าไหร่ไม่รู้วันนี้เลยไม่รู้ใครจะสัมภาษณ์ใคร แต่จริงๆผมต้องเป็นคนสัมภาษณ์แน่นอนเพราะวันนี้เขามาเป็นแขกรับเชิญในรายการผมนะครับลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับชื่อคุณเกรกนะครับสวัสดีครับเกรกครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ย น่าพูด
ได้ยินไหมครับ
พูดไทยชัดเจนมาก
โอ้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ
เลยครับอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับเกรก็
ก อยู่ประเทศไทยประมาณห้าปีครับ
ห้าปี
ประมาณนั้น
มีเมียกี่คนครับ
โอ้คนเดียวก็พอนะครับปวดหัว
โอ้โห คนเดียวปวดหัวเลยใช่ไหม
ใช่สองคนไม่ไหว
สิบหกปี แห่งความหลัง
แต่เมื่อกี้เพลงมันมันเพราะมันชอบมากนะครับ
มันเป็นลูกทุ่งแต่ว่าสังเกตไหมว่าเมโลดี้มันฝรั่งมากเลยนะ
ใช่มันแบบคลาสสิก
มันออกแนวแนวบลูเลยนะ
อ่าบลูส์
เออเป็นบลูเลย ก็นี่อย่างที่เคยอย่างที่เล่าให้เกรกฟังว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นแหล่ง หลอมรวมของวัฒนธรรมทั้งโลก
มาผสมหลายๆวัฒนธรรมด้วย
ใช่แต่ว่าแสดงออกด้วยความเป็นไทย
ใช่
สิบหกปีแห่งความหลังนี่เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครูสุรพลถูกยิงเสียชีวิตเป็นเรื่องราวชีวิตครูเป็นหนังแนวชีวประวัติ แล้วก็ บรรจุเพลงหลายๆเพลงที่เป็นของครูสุรพลอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ นำแสดงโดยมิตรชัยบัญชาเพชรชราชวราช
ใช่
สองชื่อนี้คือผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดของวงการหนังไทย
โอ้โหดังมาก
ในยุคนั้น
ฟังเพลงต้องมีศิลปินโปรดมาด้วยนะครับ หรือภาษาอังกฤษว่า favorite artist favorite artist ที่แปลว่าศิลปินโปรด
เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกรานโอ้ความ รักที่สุดแสนหวานต้องกลับราวราน
มันมีอะไรสนุกสนุกเยอะแยะมากมายครับเกรกครับในเรื่องของเพลงลูกทุ่งในเรื่องของวิทยุในเรื่องของหนังไทย
ฮ่า จะจะมีเรื่องต่างๆนะครับ
โอ้เล่ากันสามวันสามคืนไม่จบครับเกรก
โอ้โห
เรามา
นานเลย
เรามาสรุปกันดีกว่าเกรกเออ
ได้ได้แต่คุณครูนะครับ
ครับ
ผมเองไม่รู้เยอะนะครับแต่แต่เพิ่งเริ่มนะครับแต่โอ้โหคุณครูมีประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
ยาวนานเลยอะ
ครับผม
แล้วใน ในสายตาของอาจารย์ลูกทุ่ง
ครับ อืม
เป็นยังไง
สถานการณ์ของเพลงลูกทุ่งวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะครับเกรกครับ จากเดิมเนี่ยบริบทหน้าที่ของเพลงลูกทุ่งเพื่อการฟัง
ครับ
เราจึงได้ยินเพลงอย่างมนต์รักลูกทุ่งที่ผมให้เกรกหลับตาไง วันนี้ผมถามเกรกว่าเรายังมีโอกาสได้ยินเพลงแบบนี้บ้างไหมครับ มันไม่มีเลยนะ
ไม่ค่อยมีครับ
ครับไม่ใช่ไม่ค่อยมีไม่มีเลย
ไม่มีแล้ว
ที่สำคัญที่สุดทักษะการร้องการร้องเพลงลูกทุ่งในปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจากการร้องเพลงลูกทุ่งที่เราได้ยินจากในแผ่นพวกนี้
ครับ
โดยสิ้นเชิงไม่พิถีพิถันแบบเดิมอักขระวิธีไม่เน้น โดยเฉพาะการแต่งเพลงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก คือแทนที่จะเป็นการเขียนเพลงที่เห็นภาพสละสลวยอะไรต่อมีอะไรเนี่ยตอนนี้เพลงมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ เปิดสถาบันวิชาไทยมาเพื่ออยากจะเจียระไนคนให้ก้าวไปเป็นนักร้องลูกทุ่งเพื่อทำหน้าที่แทนครูบาอาจารย์ที่ท่านแก่แล้ว ร้องไม่ไหวแล้วเสียงเปลี่ยนแล้ว ครูยังเชื่อมั่นตลอดเวลาว่าถ้าตราบใดที่คนไทยทั้งแผ่นดิน ยังกินข้าวเจ้าและกินข้าวเหนียวอยู่เพลงลูกทุ่งไม่มีวันตาย
ลุยสยาม ลุยสยาม
เชิญครับสวัสดีครับเด็ก
สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าไปเรียนได้ไหมครับ
ได้แต่เดี๋ยวก่อน เรามีสัญญากันไว้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วไม่ได้ลืมนะครับผมเตรียมตัว
เออ
อยากกินไข่ปะโลโปะ เอ้าไม่มีใครลองด้วย
ต้องการให้เพื่อนๆร้องด้วยปะ
ครับ
อ้าวงั้นเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อยากกินไข่ปะโลโปะกินกับแกงกะหรี่โปะอยากกินกล้วยบวชชีโปะกะละ
เดี๋ยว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 เด็กเด็ก
เอ้ย อันนั้นลูกทุ่งใช่ไหมครับ
เข้าใจผิดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เพลงลูกทุ่ง
เอ้า
อันนี้มันเป็นเพลงเด็กๆเด็กนู่นเลยประจำที่นั่ง
เอ้า โอ้
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะว่าเพลงลูกทุ่งร้องแบบไหนโอเค
ได้เลยโอเค
การร้องเพลงให้เสียงดีมีพลังนั้นขึ้นอยู่กับวิธีการหายใจที่ถูกต้องครับ เพราะขณะที่เราหายใจนั้นลมจะวิ่งผ่านหลอดเสียงทำให้เกิดเป็นเสียงต่างๆขึ้น ถ้าเราหายใจสม่ำเสมอเสียงร้องเพลงก็จะสม่ำเสมอไปด้วย ส่วนสำคัญคือการบังคับกระบังลม เพราะกระบังลมมีหน้าที่หลักคือช่วยหายใจ ลักษณะของกระบังลมจะเป็นกล้ามเนื้อผืนใหญ่อยู่ใต้ปอดและอยู่เหนือกระเพาะอาหารทางด้านหน้า ขณะที่หายใจออกกระบังลมจะดึงขึ้นไปดันปอดทำให้อากาศกลับออกมาผ่านไปตามลำคอ กระทบกับหลอดเสียงทำให้เกิดเสียงขึ้น ผู้ที่ขับร้องเพลงจึงต้องฝึกหายใจเข้าอย่างรวดเร็ว แล้วปล่อยออกช้าๆให้ได้นานที่สุด ข้อสำคัญคือจังหวะที่หายใจเข้าจะต้องเป็นจังหวะก่อนเริ่มร้องพอดี
ร้องเพลงเราต้องวอร์มที่เสียงของเรา ใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องวอร์มด้วยการเรียกลม เด็กๆรู้แล้วเกรกเพิ่งรู้วันนี้ ผมมีการวอร์มเสียงอยู่สามแบบ สามแบบ แบบที่หนึ่งคือวอร์มปากกว้าง
กว้าง
อย่างที่สอง วอร์มปากจู
ป่า จู
แบบที่สามก็คือเอาแบบที่หนึ่งบวกแบบที่สองเป็น
กว้างจู
กว้างจูเลยเหรอ อ้าวได้ได้ได้กว้างจู เวลาทำปากต้องทำปากชัดๆกว้าง
ครับ กว้าง
จู
จู
โอเคถูกต้องอาปากกว้างๆ
ฮ่า
โอ้ เก่ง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 
กลับบ้านได้นะครับ
ได้ใช้ได้ใช้ได้
อ๋อยังยังยัง
อันนี้คือวอร์มแบบที่หนึ่งคือวอร์มปากกว้างนะครับ
ครับ
นี่วอร์มเสียงเฉยๆมันจะช่วยเราได้เยอะมาก
ใช่มันดีมากมาผสมสองเสียง อืม
เพราะว่าการจะเป็นนักร้องนะลูกนะ สำลักน้ำลาย ขึ้นเวทีถ้าไม่พร้อมเสียงเราก็จะสั่นเสียงก็จะหายเสียงก็จะหลงแตะตัวโน้ตไม่ได้แต่ถ้าเราวอร์มมาอย่างดีมันคือการคือการกระตุ้นกระตุ้นปอดใช่ไหมลูกกระตุ้นกระบังลมกระตุ้นหลอดเสียงกระตุ้นหมดทุกอย่าง เพื่อให้เรามีความพร้อม เวลาเราร้องเพลงจะได้ไม่สะดุดอันนี้คือ ประโยชน์ของการวอร์มเสียง
ก่อนจะได้เป็นนักร้องต้องเรียนรู้เรียนร้องเพลงคือ learn to sing learn to sing.
เอออ้าวเก๊กเต้น นั่นแหละเก๊กดีมาก
แต่เป็นสาวแดนกา ใจใจไม่มี
เออ
เมื่อคืนฝันดีนะตบฝันฝันมาพบผู้ชายยอดด
ฮะ
ี พาไปเที่ยวไปดูนะ พาไปนางจูจี พาไปเที่ยวเที่ยวโซ่
เด็ดดอกลำดวนส่งให้
ดูสิ
เสียบ
เดี๋ยวเขา
ให้ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหก
ตักใจตื้นตันสิแม่ เสียดายจังเฮ้อเสียดายจัง
โอเค โอ
เย้
้
ครูครับ
ครับ
รอดไม่รอด
รอด
Yes.
จะไหวไหมครับเนี่ยกับการร้องเพลงให้ถูกต้องตามหลักเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยนะครับแต่ครูเกรกก็ยังมีความพยายามความตั้งใจแม้ว่าจะเป็นประสบการณ์ในครั้งแรกแต่ถ้าจะให้ดีครูเกรกน่าจะเป็นนักฟังที่ดีไปก่อนปล่อยให้น้องๆเขาโชว์ความสามารถในการร้องเพลงน่าจะดีกว่านะครับ
มีเสน่ห์จริงๆนะลูกทุ่งแล้วครูมองว่ายังไงนะ
อันเนี้ยคือสิ่ง สิ่งที่ที่ครูตั้งใจ ตั้งใจสอนมาตั้งแต่วันแรกที่เปิดสถาบัน สถาบันวิชาไทยนี้อยู่มา สิบห้า ปีแล้วนะ เป้าหมายของที่นี่ไม่ได้เพียงแค่สอนให้เด็กร้องเพลงได้ แต่เรากำลังบ่มเพาะ
อืม
ต้นกล้าต้นใหม่
ครับ
ที่เขาจะสืบทอดเพลงลูกทุ่งต่อไปในภายภาคหน้า
อืม
คือเราต้องยอมรับความจริงว่าศิลปินรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นอาวุโสเนี่ยท่านก็ร่วงโรยไป ท่านก็ชราไป
ครับ
ท่านก็ร้องไม่ได้ ท่านก็เจ็บไข้ได้ป่วยแต่เพลงมันต้องอยู่ไง
อืม ไม่มีวันหายไป
อย่างที่เอออย่างที่เกรกเข้าใจ เพลงลูกทุ่งไม่มีวันตาย นี่คือสิ่งที่ครู บอกเกรกด้วย ว่าวันนี้เกรกมาเป็นลูกศิษย์ครูแล้ว ครูก็ฝากให้เกรกเอาไปบอกต่อ
ได้เลยเดี๋ยวจะบอกเพื่อนนะครับอยากรู้คนไทยเป็นไงเจ้าฟังลูกทุ่งจะรู้แน่นอน ครับ
ครับ ขอบคุณนะเกรกที่มาหาครูขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับคุณครู
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง ดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนะ
เอาละคุณผู้ชมวันนี้ทีเจอร์เกรกได้เรียนรู้เพลงลูกทุ่งนะครับซึ่งเป็นเพลงมาแสดงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยทั้งประเทศไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้อีสานที่ไหนก็ได้นะครับก็จะมีลูกทุ่งแน่นอนนะครับแล้วผมดีใจมากที่รู้ว่าเพลงลูกทุ่งไม่มีวันหายไปนะครับจะอยู่กับเราตลอดไปและทั้งหมดนี้คือรายการลุยสยามสวัสดีครับ
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ